ทำให้เราเห็นแบบสามมิติที่สำคัญของชีวิตเราอย่างเงี้ยค่ะ ด้านการงานความสัมพันธ์ แล้วก็ตัวเองเป็นตัวช่วยที่ดีมากแล้วเกมคือสนุกมากๆ อยากให้ทุกคนมาเล่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเจ้าของธุรกิจร้าน Brandname นะคะ มีสาขาอยู่ที่เมกะบางนา แล้วก็เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ ชื่อร้าน Magnific นะคะ รู้ว่าจริงๆตัวเองอะค่ะ จะต้องแบบเหมือนทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เป้าหมายชีวิตตัวเองอะเออแบบได้อย่างที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีมากเลยเพราะว่าแบบสมมุติตัวเองเป็นคนตั้งเป้าหมายอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าพอบางทีอะเราโฟกัสแค่หนึ่งมิติอะไรอย่างเงี้ยพอได้มาเรียนอะค่ะผ่านบอร์ดเกมคือแล้วได้มีเล่มนี้คือแบบดีมากทำให้เราเห็นแบบสามมิติที่สำคัญของชีวิตเราอย่างเงี้ยค่ะ ด้านการงานความสัมพันธ์แล้วก็ตัวเองค่ะ self อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะทำให้เรารู้ว่าโอเค ปีนี้ถ้าเราจะทำแบบเออสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรา complete อย่างเงี้ยค่ะมีความสุขอะไรคือสิ่งที่เราจะโฟกัสใน สาม ปีนี้ก็จะ scope down ลงมา แล้วก็คิดว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากแล้วเกมคือสนุกมากๆอยากให้ทุกคนมาเล่นกันค่ะ คือเกมเนี่ยสะท้อนตัวตนเราทุกอย่าง เวลาเราหยิบเราเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบเหมือนออกมาจากสิ่งที่เราเป็นรอบแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอรอบสองก็ก็ได้เรียนรู้เยอะมากๆค่ะอยากให้ทุกคนได้มาลอง